สวัสดีครับ โอเค ตัวนี้นะ โอ้ชุดเปลี่ยนได้แบบนี้ช่วยไม่ได้ อาจจะมีเสียงนกเสียงกานะขออภัย เฮ้ย แมว บ้านเรามีแมวเหรอเนี่ย นี่เครื่องอะไรอ่ะ ไปด้วยกันนะน้องแมว โอ้ ถ้าอุ้มแมวโคตรเท่ <laughs> อุ้มแมวอย่างเท่ ไป ไปด้วยกันนะแมวเหมียว ห้องใต้ดินมันยังมาไหม ห้องใต้ดินมันหาย หรือมันอยู่ที่ไหนวะกูลืมแล้ว ไปแมวขึ้นจักรยานได้ไหม เฮ้ยเหี้ยโคตรสุด <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวชนกู ซาดหมา พาแมวมากินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า <laughs> ไม่เลวเลย เอ้า จะกินของต้องวางแมว เฮ้ยจะไปไหน มานี่ แมว กูเลี้ยงมานะ อย่าทิ้งกู ตามมา เออเออเออดื้อๆนะเราดื้อนะ มาเร็ว มิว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 มาเร็ว เฮียเดินทะลุประตู ไหนขึ้นรถดิ แมวขึ้นรถดิ ขึ้นรถดิ เฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นรถอ่ะ มานี่ มานี่ เอ้า เป็นอะไรของมันวะ ติดบั๊กหรืออะไร ไป ขึ้นได้หรือเปล่าตกลง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ที่นั่งมีที่นั่งที่เดียว รถที่อะไรเนี่ย เอาคัน เอาคันนี้ดิ ไอ้มันไม่ใช่นะ มันนั่งได้แค่คนเดียวหรอ อะไรอ่ะ ไป บวกกับรถไฟดิ อยากเจอว่ะ รถเมล์ รถเมล์ อือ <laughs> สู้ไม่ได้ รถแรงเยอะกว่า เอ้ย ออกไงวะเนี่ย เออ อันนี้เดี๋ยวรถไฟ รถไฟมันวิ่ง วิ่งยังไงของมันวะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วเรามากินร้านนี้ดีกว่านะ อันนี้เขาจะให้เรากินอะไร โอ้โหเขาให้น้ำแข็งใสว่ะใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยส่งหัวใจให้ด้วย จงอร่อยขึ้นจงอร่อยขึ้น แมวไปเดินเล่นก่อนนะ อืมอืม ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ไอ้ที่ใส่เป็นหน้าแมวด้วยอ่ะ ไปเราไปร้านอื่นเขาดิ หากินข้าวกินข้าว ไอ้ร้านนี้ไม่น่าใช่ร้านเนาะ ไอ้ผู้นี่มันเล่นยังไงวะ ซื้อดีโอ้ย ห้าบาท เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใช่แล้ว ไอ้แมวเวนนี้ดิ โอ้ ซื้อไม่เร็วเลย หมดหรือยังเนี่ย หมดแล้ว มาตามมาตามมาแมว เฮ้ยหลบหลบเร็ว แน่จะวิ่งใส่แล้ว พุไม่เร็วเลยนะ ดอกไม้เหรอ ซื้อทำอะไรวะ เหลือเจ็ดบาทเองนะเฮ้ยสัตว์ มาจากไหนเนี่ยไอ้ผีเวน เออ แมววิ่งเร็ว เร็วเข้า เดี๋ยวมันโดนกินตับ ตำรวจอย่ายืนซื่อบื้อช่วยกูเร็ว ไอ้เหี้ยมันไล่กูคนเดียวเลยดูมันทำดิ กวนตีนนะมึงอะไอ้ผีเวร ยิงดิเหี้ยทำเหี้ยอยู่ ยิงดิเหี้ยยิงยิงผี ยิงให้โดนดิเหี้ยไอ้เวร มึงเข้าไปทำเหี้ยในห้องน้ำปวดขี้เลย <laughs> ปวดขี้เลยเวลานี้ เฮ้ยมันโง่วะ ไอ้ตำรวจเวร ตำรวจทหารวะ หมายถึงในเกมนะในเกมนะ เออไอในเกมนะครับไอ้ตำรวจในเกมเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้ยา โยนก็ไม่โดนแม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ทำไมมันจะแดกแต่กูวะ ไอ้แมวไปไหน ไม่บอกว่ามึงจะไปคาบลูกกันเนี่ยมาให้กูอ่ะไอ้แมว ไอ้เหี้ยมึงคาบไปนะเหี้ย เอาบอลมาให้กู เฮ้ย แมววิ่งมาดิ ไอ้แมวเหี้ย เอาไปกินซะ โดนนะแต่โดนนะแต่ไม่ตายว่ะ เอ้ยเดี๋ยว ไอ้เหมียวมันหนักหลังไปแบกกำหาเลยมันหนัก อันนี้ดื้อจริง เอ็กเอ็กคาลิเบอร์ เดี๋ยวเราเราลองโยนดาบดิ เฮ้ยไอ้นกคูกเหี้ย เราลองโยนดาบที่มันจะไปคาบอะไรไหม ไหนแมวไปคาบมา ไม่คาบ ไอ้คาบอยู่คาบอยู่ ไปคาบมาเร็ว ไอ้เคคาบดิคาบดาบเอ็กคาลิเบอร์โอ้ยอ่ะ แมวส่งดาบมาเร็ว ตำรวจทำเหี้ยอะไรวะตำรวจวิ่งหนีอย่ามาช่วยกูเหี้ย โคตรขี้ขลาดยิงดิยิงเหี้ยยิงกูให้มึงช่วยกูนะเนี่ย กูให้มึงช่วยกูนะ ไอ้เหี้ยกูให้มึงเป็นตำรวจที่ดี แต่มึงวิ่งหนีกูหนีคือเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนเอ้า โคตรชั่ว แม่งเอ้ยกูแค้นมึงไอ้ตำรวจเวร กูจะเผาผลาญ โอ้โหแม่งเออเออไอ้เหี้ย โอ้โหมันยิงกูตรงไหนวะ มันยิงกูตรงไหนวะไอ้เวร เอ้ยตำรวจเวร ไอ้ที่ข่าวนี่แม่นนักนะ มันไปไหนแล้ววะมันอยู่แถวไหนวะเนี่ยไอ้พวกนี้ มึงยิงกูเหรอไอ้เหี้ยเป็ด เออ กูตาย แม่งนะ เลิกเล่นดีไหมเนี่ย ตำรวจ สัตว์ กูแค้นมาก กูแค้นมากตำรวจ มึงเจอกู ไอ้ผีแม่งก็ไล่แต่กูเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แบบ กูเดินหนีขนาดนี้ยังไล่กูอยู่ ตำรวจเวรกูแค้นมากมึงอาจมายิงกู ไอ้เหี้ยประตูบังไอ้เหี้ยตำรวจ ประตูยุติธรรมมากเลยเวรประตู เอ้ยอะไรวะ มาดิ มาดิมาดิ เอ้าทำไมลูกกระสุนกูหมดเหรอ กูยิงเปล่าวะกระสุนอ๋อต้องใส่กระสุนไอ้เหี้ย ทำไมกูยิงมันไม่โดนวะ นี่ ว้าว กระสุนหมด วิ่งหนีเร็ว เดี๋ยวมึงเจอ เอ็ม สี่ โฟร์ เข้ามา นี่ นี่ โอ้โห โอ้โหเหี้ย มึงโหดไปไหมอ่ะ เอาเถอะ มัน มันเป็นคนละตัวนะที่ผมฆ่า แต่ว่าเอาเถอะ แม่งมันยิงทีเดียวแม่งกระเด็นลอยฟ้า เฮ้ย กูเห็น กูเห็นขอบโลก กูเห็นขอบโลกว่ะ โอ้ตายอนาถมากกู ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ